สินค้าทุกชิ้นทุกแพ็คเป็นไปตามมาตรฐานที่เรากำหนด อันนี้คือความพิถีพิถันที่ GO WHOLESALE ได้คัดสรรมา
ใช่ค่ะ
ผู้ประกอบการจะสะดวกสบาย เพราะเราตระหนัก
GO GURU TALK
ตอนนี้นะคะพรอยู่ที่โรงงานอาหารทะเลแปรรูปในจังหวัดระนองนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งของวัตถุดิบของอาหารทะเล และนำมาแปรรูปได้หลากหลายนะคะ ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน โรงงานระดับมาตรฐานสากลนะคะ วันนี้เราจะพาผู้ประกอบการเข้าไปดูกันว่า สินค้าที่ไปขายที่ GO WHOLESALE เนี่ยมันผ่านขั้นตอนการผลิตยังไงบ้าง ตามพรไปได้เลยค่ะ เทปนี้เราจะมาดูอาหารทะเลแปรรูปแบบแช่แข็งกันนะคะ ที่นี่คือลายผลิตนะคะ วันนี้พรไม่ได้มาคนเดียวนะคะ พรยังมีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญคือคุณเนสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พรค่ะ สวัสดีค่ะไปดูการผลิตนักเก็ตปูเลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ โอเค
คุณนักเก็ตเชิญเลยค่ะพี่พร
โอเคไปเราไปเปิดโลกกัน
เรามาดูค่ะ ก็คือนี่การผลิตนะคะ
เรา
จากเนื้อปลาสดๆจากทะเลอันดามันของระนองเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็คือ
เป็นเนื้อปูค่ะ
เนื้อปู เนื้อปูก็ปูระนองเหมือนกันใช่
ปูระนองค่ะเน้นๆเลย
อันนี้ก็คือเป็นการ mix ส่วนผสมของนักเก็ตปู
ใช่ค่ะเป็นไส้ของนักเก็ตค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า หลังจากนั้นพอเรา mix เนี่ยเราต้องทำอะไรกันต่อคะ
แล้วก็ไปขึ้นรูปค่ะ
ไปขึ้นรูปด้านนู้นใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะใช่ค่ะเรามาขึ้นรูปค่ะ เพื่อให้ได้รูปทรงตามที่เราต้องการใช่ค่ะ
อ๋อให้เป็นเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะทั้งค่ะ
อย่างนี้มันต้องไปทำอะไรต่ออ่ะ
เราต้องเอาเข้าฟรีซด้วยเทคโนโลยี ไอ คิวเอฟ
อ๋อก็คือ
ค่ะ เพื่อให้คุณภาพให้รสชาติที่ยังสดใหม่เหมือนเดิมค่ะ
อ่าไอ คิว เอฟ ก็คือ Individual Quick Freezing คือการฟรีซอย่างรวดเร็ว
ใช่ค่ะ
เพื่อให้สินค้าคงคุณภาพดีที่สุดนะคะภายหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาฟรีซยังไงแพ็คยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเป็นตู้ทางเข้าเข้าห้อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไอคิวเอฟอ๋อ
แล้วก็เอาฟรีซเข้าเลยค่ะ
แล้วก็เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้ว
ค่ะหนึ่งชั่วโมงค่ะ
หนึ่งชั่วโมงอ่ะพอเอา product ออกก็จะเป็นอีกด้านหนึ่ง
ใช่ค่ะค่อยเปิด
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่ค่ะ
อ้าว ของเรามาแล้ว
ผลิตภัณฑ์ที่เราทำเสร็จเมื่อกี้นะคะ มาเอาเข้าฟรีซนะคะ
อ่า อุณหภูมิสินค้าต้องได้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เกิน สิบแปด องศาค่ะ
อ่า ก็แสดงว่าห้ามสูงกว่า สิบแปด องศา
ใช่ค่ะเอามาแพ็คใส่ถาดค่ะ ยี่สิบ ชิ้นนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าหรือผู้ประกอบการมั่นใจได้ว่า สินค้าทุกชิ้นทุกแพ็คเป็นไปตามมาตรฐานที่เรากำหนดซีลมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหลังก็จะมีรายละเอียดชัดเจนว่าชื่อสินค้าน้ำหนัก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันที่ผลิตวันหมดอายุนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้จะผ่านเครื่อง Metal Detector ตรวจจับโลหะอีกรอบหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกแพ็คมั่นใจก่อนบรรจุลงในกล่องทุกแพ็คจะผ่านเครื่อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Metal Detector
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือตรวจจับโลหะ ให้มั่นใจว่าปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือความพิถีพิถันที่ GO WHOLESALE ได้คัดสรรมาเพื่อให้กับผู้ประกอบการทุกรายค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วสินค้าก็จะเตรียมบรรจุลงในกล่อง
ใช่ค่ะ
เก็บไว้ในห้องเก็บสินค้าเพื่อเตรียมส่งมอบไปที่
เตรียม ค่ะ ใช่ค่ะ
GO WHOLESALE ทุกสาขาทั่วประเทศไทย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผู้ประกอบการจะสะดวกสบาย เพราะเราตระหนักดีว่าความสำเร็จของคุณเป้าหมายของเรานะคะ สินค้าคุณภาพเหล่านี้นะคะ หาซื้อได้ที่ GO WHOLESALE ทุกสาขาค่ะ
โก โฮเซลทุกสาขาค่ะ